มันตามวันที่สองแด้เลยมันตามวันที่สองแด้เลย oh. ออกห้เลยอ๋อ oh. ขั้นบ่อถือกว่าอาเซียนอื่น,นก็ขั้นถือกันแล้วแต่ <ừ. S 2> ขั้นบ่อถือกันแล้วแต่อืมเพราะว่าเ้าได้ออกก่อนเนาะนลงมาเนาะครับท่านผู้ชมกัเอ่อเป็นเอ่อความรู้สึก้อของลุงหมานเนะาะผลบะยากให้มาตามแบบใกล้เลขสิออกเพราะว่าอ่อ บางบางเถือ่อเอฟซีก็คอมเมนต์มเมนบอคคนสุรินบอกว่าเอาเลขของคนอื่นมาลงครับแต่ของคนลุงนี่คือเลขออกปุ๊บสาม,มารถที่สีลงุงได้เลยสามชั่วโมงหรือสองชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงเลขออกภายในสามสิบนาทีออกได้เลยคำนวณให้ได้เรียบร้อยเลยความต่วนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัส<ม>ดีครับลุงหมานสวัสดีครับ,บ,บรโอ้ลุงหมานเป็นเลขสูตรคำนวณอ,อาจารย์ท่านหนึง่งที่ใส่สูตรคำนวณแมนมนะครับแต่กี่เขาว่าเพื่นนั่นแล้วเนาะนะครับตแต่ว่าเลขมันกะมีเขาไม่รู้สินะเอเป็นยังไงที่พานมากงวดที่พานมากบ่ได้มาตามเขาบ่ครับลุงหมานงวดที่แล้วเขาตัวรองสองหกสองเขาตัวรองเขาตัวรองมีหเขาตัวเด่นหอดตัวรองตัวสั่งครับผม ตัววงกลมหายบนเขาขอลุงมานตัววงกลมหายสองเจ็ดเมตรเดียวโอ้บอร์ห้าบอกเลยว่าหลายงวดแล้วเป็นปีหรือมั่งนี่ชิเครื่องปีแล้วเนาะลุงมานเนาะนะครับแต่ขาพราษาค้อนขาพราษาขนอขาพัาษาจนว่าออกภรษาแล้วสามเดือนเต็มเต็มาเดือนเบียดสี่เดือนโดยโดยโดยมาอคุณลุงใส่สูตรในการคำนวณหาตัวเลขเด็กเด็กข่าวว่า เลขที่มาจากอียังนันไดยังได้ผสมผงแต่ลุงมันบ่ค่อยตามเล็กของคนอื่น็ออเอาสูตรของตัวเองเอาสูตรของลุงไปเลยค้าลุดก็รุดรุดก็เุดนม่เข้าก็เข้าเข้าก็เข้าครับมาเบิองวันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนี่คุณลุงเฮ็ดไปเรียบร้อยเฮ็ดะไปเรียบร้อยตัวเล็กคุณลุงนี่หลายหางบ่ครับ6กหาง6กหาง ชุดเต็มอ๋อเทศของลุงนี่สูตรลุงนี่ชุดเต็มคือมีอยู่หกหางแมนครับบ่หน่อยก็นี่บ่หลายก็นี่ครับผมแต่ว่าของคุณลุงนี่ก็ที่ตัดไห้มันเหลือหน่อยโตแมนบ่หน่อยโต,ยโตครับกันว่มามาช่วงนี้ก็คือว่าช่วงโค้งสุดท้ายแล้วเพิ่งจะตัดน้อยชุดตัดให้เลยแมนบ่ลุงตหตัดเพราะว่าเมื่อกี้คุณลุงว่าอย่างก็ถ้าสิีมาตามเลยคุณลุงนี่ ห้มาแต่ต้นงวดต้นงวดเลยเพราะว่าเพราะว่าบางครั้งถือเลขของอาจารย์คนอื่นแล้วก็ลุงหม,มานก็ถือเลขคนอื่นก็ขอโทษขออภัยหลายๆแต่ในคำนวณของสูตรมันต้องยอมรับถือเลขใดก็ต้องไปเลขนั้นอืมแต่ว่าเอฟซีติดตามยาคอมเมนต์ว่าเอาเลขอาจารย์นั่นมาใส่กั <c oughs> อาจารย์นี่มาใส่ คือคือลูกหม,มานนีบอ,อยากให้มาตามแบบไปไปหรือกลางกลางงวดจากกลางมาหาไปนี่บริากให้มาแมนครับจานคนเบิ่งนี่มาคอมเมนต์ว่าลุงเอาสูตรของคนอื่นแมนหรือเอาเลขของคนอื่นมาลงแนครั่อนข้นขนางที่ดีเลขของคนลุงเองเนี่ให้มาว่มามาออกวันที่หนึ่งตามวันที่สองได้เลยอ,ออกให้เลยค<อ>ันก็คือกว่าอาเซียนอื่นกว่ ทันทีกันแล้วแกก็บอถึกกันแล้วแต่เพราะว่าข้าได้ออกก่อนเนาะงลงม้าน้องครับท่านผู้ชมกะ,ะเป็นความลุกซื้อของอลุงหมานเน,ะ<ม>นาะผลบระหยัดให้มาตามแบบใกล้เลขสิออกเพราะว่าบางบาง,บางเถื่อเอฟซีก็คอมเมนต์เมนบอกคนเซอร์รินบอกว่าเอาเลขของคนอื่นมาลงแต่ของคนลุงนี่คือเลขออกปุ๊บสาม,มารถที่สีลงได้เลย สาม,มชั่วโมงหรือสองชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงเลือกออกสบายในสามสิบนาทีออกได้เลยค<ม>ำนวณให้ได้เอียบร้อยเลย<ม>ฉะนั้นพวกผมมาเมื่อนี่กะไ,ไก่คงสุาถแม่นบอกเมืม่อ<ม>นี้วันที่ยี่ส<ม>ิบแปดฉะนั้นการเลี้ยงตอนบุชมใหมหวว่าเลขของคุณลุงนี่คือแกนี่ทำไว้นานแล้วสีลงซาจังน้อยนึงเนี่ยเพราะว่าเพิ่งจะมีเวลาเขามาหาคุณลุงอัตโตเลข นะครับมันอาทีไปส้นกับเลขอาจารย์ท่านอืน่นสูตรของอาจารย์ท่านอืน่นอันนี้ก็อย่าว่ากันเ้อะเพราะว่าสูตรอาทีส้นกันเนาะคุณลุงเนาะเอานะครับมาเบิ้งงวดนี้หนึ่งพฤก,กิก,การน,นี่ลุงมานหายตัวใดแนะ่หายตัวใดแนะ่เ,เล็กวิ่งมีบอลลุง่งเล็กวิ่งมีสองกับสามสเล็กวิ่งมีสองกับสามมาตัวหนึ่งแน่นอนสองกับสามมาตัวหนึ่งแน่นอนสองกับสามนี่ลุงว่าหนึ่งพฤกิการนี่นักตัวใดดีนักสาม นักสามเงโอ้นักสามลุงวางเงนนี้ซูนมาบะศูนแต่แนวข้างจนได้แต่ว่ามันบมมีศูนแต่กองสลักเขาประเด็เขาบ่ได้บอกว่าบอกว่าหามากนึ่งมาทุกตัวบอไอ้ที่ผมถามมันแม่นอย่างเงินนี้ผมมักสามศูนสามซูนงแต่ว่าลุงมันมันโมมีในสูตรในศูนมันโมมีอ๋อสูตรของคุณลุงศูนโมมีเงวดนี่โมมีู่นก็ กับโบนี่เด้เนาะกับโบนี่คือคือลุงวานั่นแหละฟองสลากใส่์มดสุดโต้ไซม์มุดโต้ผมมีเลขรับมีสองกับสามหนักไปที่สามหนักไปที่สามมีไอ้นี่บนรางเลยบอกครับคุณบนลรางเลยเอาบนลรางเลยเอาบนรางเลยงวดที่แล้วได้ยังก็วิ่งวิ่งสองหรอวิ่งวิ่งหนึ่งกับหนึ่งกับสองหนึ่งกับสองเออหนึ่งกับสองหนึ่งกับสองเดี๋ยว มันไปเขาสองเขาสองบ่บ่ไาทายดอกลูกไอ้สุดลุงสามตัาวจีเพราะว่าลุงขึ้นมาสูงว่าลึกสิบบ่บ่าสาม,มารถที่จะเผย,ยให้ท่านอื่นเห็นได้เดี๋ยวเบิ้งลูกมา้าจะจับครูไหน่นะจับคู่ไห่สามโตมีตัวอะไรนะครับสามโต 7, 2, มีเจ็ดสองเก้าเจ็ดสองเก้าตัวที่สองเจ็ดสามเก้า จ็ดสามเก่าครับอแสดงว่าเหล็งวดนี่สองเก่าสามเก่านี่เบิ้งเบึงแล้วมาแห้งอยู่ในร้านอ่าอาจีไปส้นเหล็กผู้อื่นอันนี้ก็บมโนอาลุงเอืะเอาสองโตมีจัดสองโตมีชุดหกชุดหกชุดหกชุดสองเจ็ดสองเจ็ดสองแปดสองแปดสองเก้าสองเก้าขาดลักสามสามเจ็ดสามแปดสามเก้าครับ แค่นี้สองเจ็ดสองแปดสองเก้าถ้าสามก็คือสามเจ็ดสามแปดสามเก้าครับอืมนะครับก็เป็นหกชุดเนาะหกชุดอ่านะครับใสตให้เบิ้งเนี่ยครับ,รบอืมโอ้เดี๋ยวอไะได้ะึงกับทัพทาลีล่าคนสุดินอ่าวิ่งงวดนี้เนาะหนึ่งพุทธิกาวิ่งสองกับสามครับอาจารย์หนักไปที่สามครับอืม ก็คือสามโตก็มีอยู่สองหางเนาะเจ็ดสองเก้าเจ็ดสามเก้านะครับสองโตก็คือสองเจ็ดสองแปดสองเก้าครับสลักสามก็คือสามเจ็ดสามแปดสามเก้าครับนะครับบ่อหลายโตเนาะบ่อหลายใส่งบกับบอ่อคอยหลายปันไหนนะครับลุงว่างว่างบิงอืนะครับคุณลุงว่างทุนีนลุง ลุงบอกว่าตัดให้น้อยเลือนหน่อยสีตัดให้มันเลือหน่อยอ่อาอตัดให้มันเลือหน่อยวงวงกลมครับสองเก่ากับสามเก่าอ่ะอ่าคุณลุงวงกลมเองลองเลยสองเก่าสามเก่าคุณลุงหนักไปที่สามนะครับเออเออนี่นะครับปกติอาจารย์ทั่วไปนี่จะไม่วงตัวเลขเป็นเป็นของคลัมเติบหนึ่งเด้เออ ขีดเส้นใต้ขีดเส้นใตเอ้าเอฟซีมาครับอืเนี่ยทางดูเด้อตัวเน้นๆก็คือตัวขีดเส้นใต้ครับนะทางมีมีอยู่คือคับสามเก่าสองเก่าสามเก่าเนาะไหลมาลงล่างมาเลยเอออยู่ฟังผีเบิดเลยนะครับแต่ว่าตัวบนเน้นอัธิมากกระได้เน๊ยครับเอออย่าอย่าไปทุ่มตัวถีบบนเน้นหลายเนาะเพราะว่างวดที่แล้วเขาตัวรองเขาตัวรองแม่นบ่มอือ นะครับอาทิตย์มาสามแปดสองแปดสองเตี้สามเตี้ยส์กี่เย์ไดน้อคนจุลินนอครับนะครับแต่ว่าอาจารย์พื้นมันใจงวนนี่ของพื้นมักก็คือเจ็ดสามเก้าสองโตกับสองเก่าสามเก่าแต่ลูกม,มานี่เหล็กศูนย์คำนวณสิบวอเป็นร่องไผ่เลยแน่นส่วนไล่กับสิบเป๊ะๆนอกลูกม,มาน,านอน่ะเนาะแต่ก้อนนี่สามโตนี่โอ้ยืนอยู่ประมาณเกือบเกือบปีโอ้อ่า ผมบ่ได้มาถ่ายน้ำเนาะยืนเกือบปีนะสามตัวนะเปีสมัยสมัยพงพ้องกับคนกับสั่งคนตัดพงกับสั่งดังกันดังช่วงพายพงพ้องกับคนกับสั่งเรื่องนั้นเอฟซีที่มูจักผมครับดังเกือบเป็นปีสมื่อเอฟซีก็ยังถามมาอยู่แมนบาร์หรือจะไหนถามมาตลอดถามตลอดโทรศัพท์แถบสิบว่าง <inate> อตอนนี้นะครับตานมูจชมอาจารย์บอสามาถีจะลุ่งไม้เหล็กทั่วให้ได้ต,ติดตแอดแต่ละช่องเอเด้อคุ้นทั่วข่าหลายอืมน,นะครับก็มียังฝากวัดเอฟซีนะครับลุงครับลุงบอขอคุณขอบคุณมากๆทีม่มา,มาเอาแนวทางของลุงแต่แนวทางของลุงอะมีเขามีรุดครนี้ก็การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ให้เบาๆเอง แต่ลุงก็บุกงูดอวกว่าตัวใดมันสิออกแค่เป็นแค่เพียงแนวทางนครับแล้วก็ลุงขอขอขึ้นที่หลายๆที่ติดตามทุกช่องที่มามือนีหาลุงครับขอให้ดูอยู่ดีนี่แห้งเก็บยาให้ได้ความไข่ยาให้มีครัขอให้เจริญลุงเรื่องเรื่องเก่าเก่านาตลอดไปครับครับผมครับถ่ายสูตรนี้เนาะผมทั้ง4ช่องได้มาตามคุณลุงพ่อทีลุงไหมาก็ขอให้พ่อนั่นย้อนกลับไปหาคุณลุง ก้ <gas> อยคุณรุ่งร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับลำรวยลำรวยเด้อนะครับสาธุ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 